ปีแล้วหนูนะหนูอยากปีปีไหม
แม่กินข้าวไม่หมดเลย
แม่ แม่แต่
หนึ่งตาแอบถ่ายรูปกับสองตากับสามตาแอบถ่ายรูป กับสี่ตากับห้าตาแอบเปิดไฟฉายใส่ตาเรา
เปิดไฟฉายด้วยเหรอ
แป้ง
<laughs>
สามตาแอบถ่ายรูปหนึ่งตาพูด
ไม่แอบหรอก แม่ก็ถ่าย
สองตา แอบ ดูแอบถ่ายสักมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็แอบ
นะครับ
อีกมุมหนึ่ง
มันเป็นไฟกับกล้องกับกล้องใช่ไหมครับมัน มันมีจะอุตสาหอันมันเป็นรูปมิกกี้เมาส์เลย
แม่ครับกล้องแม่มันมีสามอันใช่ไหมแต่ทำไมมันมีไฟแล้วอีกอันหนึ่งคือเซนเซอร์เหรอ มั้งไม่รู้ มันใช่น้องคิดไหมนะ
อันนี้กินอะไรอ่ะลูก กินกับอะไร
ไข่เจียวไข่
ที่จะ อืมกับใคร
ไข่เจียว
เจียว
มันใส่อะไรมั่งไหมไข่เจียว ยายใส่อะไรให้มั่ง
ไม่ใส่อะไร
เพื่อนเข้ามาจีพุงกลมเอวเปียง
ดูให้หน่อยว่าไข่ในไข่มีอะไรใส่ไหม หรือว่าไข่เปล่า
มีหมูด้วย
ๆ หมูอะไรอะลูก
หมูสับ
หมู
สับสับ ที่เยอะสุดสนะ
ต้องการเป็นอะไรมือมืออะไรอะไรมือมืออะไรอะไรมือมือมืออะไร
โบลิสนาโบลิสนาอันเธอเยอะเธอเธอล่ะ
ท้องฟ้ามันตกไปห้า
เธอรักพี่
ดูคนเอาผมเอาข้าวไปติดผมตัวเอง เธอ เธอเอาข้าวไปติดผมตัวเองทำไมลูก
หนูเอาข้าวไปด้วย
เพื่อความสวยบอก
แม่ปลาสวย
ไม่ใช่แล้ว
ใช่
มันเปิดแล้ว
เจ้าอ่ะ
ผม ผม ผมเพิ่มเปิดเต็มเลยค่ะ
เบิกก็สระผม
เบอเบอเจ้าตะโผแหละ
พี่พีสระแล้วกันนะ
หนูค่ะ
อืม
ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
สะแอได้ไหม
ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ต้องสระช่วยด้วยนะ
ให้ทายว่านี้คือ
แม่แม่ครับใช่ไหมเมื่อกี้คาเมไม่อยู่บนเสาปูนตรงนู้นแล้วมันกระโดดลงไปหายไปแล้วอะ
หากันเถอะ
อ้าวเหรอ
ครับ
ใช่แล้วก็เจอนกบนฟ้ามาสักตัวหนึ่ง
แล้วก็เจอนกมัน
นกอะไรอ่ะลูกหนูอ่ะ
ฟ้าหลายตัวเลย
นกอินทรีมาก
ใช่เหรอ
อินทรีตัวเล็กอะมั้ง
ใช่เหรอ
มันใช่มั้งไม่รู้
ไม่รู้
อืม
เหมือนกัน
ไม่รู้น่าจะใช่
โอ้ในสวนเรามีสัตว์เยอะเลยอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปสวนสัตว์แล้วดิ
หนู
ฮิปโปโปไม่มี
แล้วหนู ก็เจอฮิปโปโปด้วย
อืม ในสวนเราอะนะ นั่งอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮิปโปโปกำลังต่อท่อน้ำดูดทำรดน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วพอพอตอนต่อได้น้ำเสร็จฮิปโปโปก็จะกระโดดลงน้ำดำน้ำหนีไปเลย
หมดเข้าจาน
อืมเจอมดด้วย
หมด หมดเข้าจานหน
อื
ู
ม เนี่ยแหละ เพราะเราไม่รีบกินใช่ไหม
พี่เจพี่เจแต่แมลงวัน
แมลงวันก็เจอ
มีตัวอะไรอีกในสวนเราที่เราเคยเห็นอะ
แมลงวันเจอทุกวันเลย
ตัวอะไร
แมงจีนูน
นกก็เจอทุกวันเลย
แมงจีนูน
แมงจีดา แมงจีนูนแมงจีนูน
แล้วไอ้ตัวส้มๆล่ะ
เพียไฟ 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 มันคือเจ้าเพียไฟ มันคือเจ้าเพียไฟ
แล้วตัวสีส้มๆล่ะ ที่มันที่มันชอบบินบินอะ
แมลงเต่าทอง แล้วก็ ตัว ลายหน้าที่มากินตำลึงน่ะแมงเต่าแตงนั่นเอง
เอามันออกจากจานให้หน่อย
แล้วมีตัวเหล็กที่มันจะเป็นผีเสื้อ
หนอ
ดักแด้แล้วก็ดักแด้แล้วก็บีกำลังบินไปไหนต่อไหน
นอน
เอวต่อมาเอวต่อไอ้ปะบอ
นกอยู่บนฟ้า
มันคือกล้วยน้ำว้านะครับ
อันเนี้ยเหรอที่ถือเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่ารู้จักตรงไหนรู้ไหมครับ
ความเล็กของมัน
มัน ความเล็กของมัน
อืมอ่ะมันมีกล้วยอีกกล้วยหนึ่งนะเล็กเหมือนกัน
กล้วย
กล้วยไข่ก็เล็กนะ กล้วยเล็บมือนางก็เล็กนะ
แต่ แม่ครับ
อืม
แต่หนูก็ว่า ใช้สมองคิดแล้วก็เดาแล้วก็
แม่ครับ
อืม
ดูจากขนาด
อืม
กล้วยหอมมันยาวไปจังกะตัวคนเลย
โหใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยาวประมาณ
อืม
มันแค่หนึ่ง
อือหือ